ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาเที่ยวจังหวัดน่านนะครับ วันนี้มากางแคมป์ที่ริมแม่น้ำปัว น้ำปัวแคมปิ้ง เข้ามา ในตรงอำเภอปัวครับ เข้ามาในหุบเขาหน่อยทางอาจออฟโรดนิดนึง ที่นี่มีสัญญาณนะ ไปดูบรรยากาศดู รอบๆ บรรยากาศ ที่นี่ธรรมชาติมาก นะครับ มีที่กางเต็นท์เยอะเลย มี ที่ทำกินเมื่อก่อน น่าจะเปิดร้าน ริมน้ำแต่ตอนนี้คนไม่มีแล้ว คนไม่ค่อยมากันทางมันค่อนข้างลำบาก และสัญญาณไม่มีด้วย นะครับ ใครที่ชอบธรรมชาติ สัมผัสธรรมชาติแท้จริงก็ มาได้นะครับ ทางเข้ามันจะออกครับออฟโรดนิดนึง ทางแคบ ไม่แนะนำรถเก๋ง รถเตี้ยไม่แนะนำนะครับ สัมผัสบรรยากาศ ริมลำธารก็จะเป็นทรายเลยนะครับ เหมือนทะเลเลย ครับ ก็ มีแค่ให้นั่ง น้ำใสมาก มี ก็แถวนี้ก็จะมีหลายลานให้กางอยู่นะครับ แต่ทางมันต้องเข้าไปข้างในหน่อย ทางออฟโรดประมาณ 1 กิโล นะครับ แต่ ทางมันสวนกันไม่ได้ต้องระมัดระวังกันนิดนึง นะผมกางเต็นท์อยู่ข้างบน มีอยู่หลังเดียว บรรยากาศนะครับ แม่น้ำปัว นี่เป็นลานที่อยู่ในหุบเขา เป็นลานลับ ตอนเช้านี่บรรยากาศตอนเช้า หมอกลง นะครับ พี่ๆเขาก่อกองไฟกัน อากาศค่อนข้างหนาว นะครับ เรากางเต็นท์อยู่บนนู้น ทีนี้ทางก็เข้า จะเป็นทาง ดิน แต่ทางออฟโรดนิดนึงนะครับ รถเก๋ง รถเตี้ย ไม่แนะนำนะครับ รถขับสองเข้ามาได้ ใช้เกียร์ธรรมดาเข้ามานะครับ หรือเกียร์ออโต้โหมด S นะครับ เข้ามาได้ดูบรรยากาศ เอาจริงๆนะ ผมเข้ามาก็ เข้ามาแล้ว แต่มันกลับไม่ได้ <laughs> ก็เลยมา แล้วมาเจอวิวขนาดนี้ โอ้โห สุดยอดมาก มาแล้วไม่อยากกลับเลย นะครับ แต่ที่นี่มันเสียอย่างเดียวไม่มีสัญญาณ ทุกอย่างโอเคหมด นะครับ คนไม่เยอะ สงบเงียบ แต่ก็ขับรถด้วยความระมัดระวังนิดนึงเพราะทางมันแคบ มีหลายรีสอร์ทอยู่หลายกางเต็นท์อยู่ที่อยู่ข้างในครับ ชมบรรยากาศรอบๆน้ำเย็นมาก ริมลำธารก็จะเป็นทราย ครับเหมือนทะเลเลย มีหิน มีภูเขาล้อมรอบ มีที่ให้กางเต็นท์เยอะเลย นะครับที่นี่ชื่อ น้ำปัวแคมปิ้ง แต่จะมีข้างๆก็จะมีหลายหลายร้านเลย พักน้ำปัวอะไรพวกนี้ น้ำเย็นมาก ขึ้นแพกันขึ้นแพกัน นี่ล่องแพ มี ทางไม้ เดินข้ามฝั่งครับ โอ้บรรยากาศยอด เด็กน้อย เด็กน้อยจีน่า มีสิ่งล้างจาน ออกแนวธรรมชาตินะ วันนี้วันที่30มี มากาง2คัน รวมรถผมก็เป็น3คัน นะครับ นี่มีห้องพัก มาพาไปดูห้องน้ำ ห้องน้ำก็จะแยก ผู้หญิงผู้ชายนะครับห้องอาบน้ำ2ห้อง ใช่ปะห้องเดียว อ๋อผู้หญิง1ห้อง ห้องส้วม2ห้อง แล้วก็ผู้ชาย1ห้อง ห้องอาบน้ำ1ห้อง แล้วก็มีโถ ฉี่2โถครับ ท่ามกลางธรรมชาติ นี่วันที่30ก็มี3หลังรวมผมด้วย นะครับนี่มีรถบ้านรถแคมป์ ไปเล่นน้ำกัน เย็นเย็นเย็น ลูกออสเพียบเลย เย็นมาก หนาวมากไปอาบน้ำ เดี๋ยวไปที่ต่อ น้ำ เดี๋ยวนั่งจิบกาแฟก่อน เดี๋ยว ไปบ่อเกลือสปันกันต่อนะ
รถท้ายรถแบบดีมาก